ได้ได้ไหมคะพี่เข้าไปเลือกได้เลยนะพี่เดินอ้อมข้างหลังมาเป็กเคาะลูกใหญ่ให้พี่เขา
เลือกไม่เป็น
เป็กเคาะลูกใหญ่ให้พี่เขา
แม่น้องดูก่อน อะไรก็ได้
กดแล้วกาแฟสามห่อขอบคุณค่ะใครอยากได้โปรกาแฟหนึ่งห่อให้แก้วหนึ่งใบนะคะอุดหนุนได้นะลูกค้า แล้วก็โปรสบู่สามก้อนนะคะหนึ่งร้อยบาทนะแม่นะใครอยากอุดหนุนอุดหนุนได้นะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะลูกค้าขา เป็นไงพี่ด้าสุกเกินไปปะ
ไม่พอดีฉันจะกินฉันจะสั่งฉันจะเอานี้
อ่ะอันไหนของคุณพี่คะรอสักครู่นะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูให้เด็กทำให้พอดีมันวุ่นวายนิดนึง ป้าของคุณพี่เขาโอเคเอาลังให้พี่เขาด้วยนะ ทุเรียนได้ค่ะล็อตนี้ทุเรียนสวยไหมได้อยู่ ได้อยู่ ทักแล้วกรอบนุ่มในส่งนวมินเจ็ดสิบได้ค่ะได้รอสักครู่หนึ่งกิโลนี่หมายถึงเนื้อหนึ่งกิโลเหรอคะคุณพี่
เออเดี๋ยวอิ่มอีกก็ไม่ได้จ่ายตังค์
กรอบนุ่มในเนื้อหนึ่งกิโลจะเป็นหกร้อยบาทนะคะ
เออ
อะไรพี่ด้า
มาชิมมาชิมเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายตังค์นะไปอีกแล้วนะ
ไปไปได้แต่ห่อข้าวน้ำพริกกะปิมาให้กินด้วย
โอเค
แต่ทุเรียนไม่มีตะกร้าค่ะ เหนื่อยไหมเหนื่อยสิคะ เหนื่อยที่สุดเลย
พี่มีแบงค์ยี่สิบนะคะ ให้พี่แบงค์เลยสิบบาทเลย
สู้ๆนะพรุ่งนี้ก็เหนื่อยอีกใช
สี่สิบบาทพี่หน่อย
่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมแล้ว พรุ่งนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิม
หนูไม่ได้คิดอะพี่แต่ว่ากล่องละลูกไปแล้วก็มีแถม
ไม่เหนื่อยก็ไม่ได้ตังค์
ประมาณ
สั่งทางไหนเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
หกร้อยหกสิบหก
อันไหน
แบบลูกอะ
สั่งทางไหนเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ใช่ แบบนั้นน่ะเจ็ดเจ็ดหกหก
อ่าเจ็ด
อันนี้ หกหนึ่งศูนย์
ขอพี่กาสั่งทุเรียนเดี๋ยวสักครู่ตอนนี้ไม่มีสักกล่องเลยค่ะแม่
สามกล่องที่ออกมานี่เป็นลูกรอบแรกเจ็ดหกหก
เจ็ดหกสิบ
พี่ขอบคุณนะคะ
ก็เจ็ดหกสิบเลยพี่ เจ็ดหกหกได้เอาเจ็ดหก
จืดถ้าสั่งมาผิดหวังคุณพี่ถ้าเมื่อวานบอกว่าได้ทุเรียนจืดพี่พี่ทักมาหนูเคลมให้พี่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องผิดหวังเพราะหนูรับประกันถ้าใครได้ทุเรียนอ่อนจืดหนูเคลมให้กล่องเท่าไหร่ที่พี่ซื้อซื้อไปหนูเคลมให้เต็มจำนวน หนูใจใจอยู่แล้วคุณพี่ถ้าลูกค้าบอกว่าได้ทุเรียนไม่อร่อยทุเรียนจืดค่ะทักมาเหมือนเดิมได้หนูรับเคลมให้ค่ะหนูรับเคลมให้แน่นอน ถ้าถ่ายถ่ายรูปไปแล้วส่งมาได้เลยหนูรับเคลมให้นะคะเคลมให้จริงๆค่ะ เคลมให้จริงเคลมให้จริงๆ
กล่องถึงโลเนี่ย
เคลมให้จริงค่ะลูกค้าอ่อนจืดหรือว่าเละสุกเละสุกจนเกินไปสุกเละสุกนิ่ม
ประมาณ
เคลมให้เลย นะคะ
ครึ่ง ครึ่งได้
สั่งสองรอบ
ก็เลย
ให้คุณภาพของอร่อยจริงๆขอบคุณค่ะถ้าใครบอกว่าได้ทุเรียนไม่ดีคุณพี่ทักมาหนูเคลมให้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้างในได้กี่กล่องแล้วอะ
ข้างในยังเลยครับยังไม่เริ่ม
ไหนอันไหน
อันนั้นโลละร้อยห้าสิบเก้าค่ะ กำลังมาหน้าร้านมาได้เลยค่ะ มาได้เลยนะคะมาเลือกเองได้เลยถึงบอกว่าถ้าลูกค้ามาเลือกเอง
นิ่มกะทิของพี่
ลูกค้าจะได้พอใจกับสิ่งที่เลือก แบบว่าให้เลือกให้มันถูกใจที่สุด
ตายไปให้ไปสองกล่องไม่ไม่ นี้ไม่
อ้าวพี่อุ้มนึกว่าใครมองไม่เห็นตอนแรก
ค่ะ
มองไม่เห็น อยู่ที่ไหนหมู่บ้านพรีเมียมเพจค่ะแบบลูกมีอีกไหมมีเยอะมากๆเลยค่ะคุณแม่ ช่วงมายังไงคะ
รถยนต์พี่จะไปร้อยเอ็ด
เอาก็ได้ไปไกลแค่
เอาบ้านอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
แค่สีใดไปมือนี่
นี้ไปคืนนี้ดิ
ออกมาถึงมาถึงสุดเรื่องก็ไปเลยเหรอ
จ้าอยู่สามวันนี่ไง
บางกรวยส่งค่ะ
ไปหาตัวเล็ก
อ๋อ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ไปให้แม่ค้าจัดถุง
เบียร์นี่คือกินเลยปะนี่
อันนี้สุกสุกกินเลยค่ะสุกวันนี้สุกพร้อมกินเลยสุกนิ่มแบบที่พี่อุ้มชอบเลย
เอาเอาพรุ่งนี้อ่ะ อันนี้พี่กินกับ
พรุ่งนี้ก็จะจะจะนิ่มมากกว่าเดิมนิดนิดนึง พี่อุ้มลองดูเนื้อก่อนก็ได้
พี่จะไปให้แพ่พี่ไหม
ถ้าไปให้แม่ถ้าเป็นต่างจังหวัดจริงๆอ่ะ ไปเพิ่งนะหนูว่าเอาแบบเอาตัวใหญ่ที่มันโลละร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าตัวนี้มันคือมันสุกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นทุกอย่าง
สุกแล้วแต่ก็นี่เนื้อมันจะเป็นประมาณนี้เลยแบบ
เก้าบาท
คือเนื้อแบบนี้เลย
จ้ะ
เอาของต้อง
กรอบนอกนุ่มในพี่วันนี้
อ๋อกินเลย
กรอบนุ่มใน อือหือไม่แน่ใจคุณลูกค้าลองเลือกมาก่อนก็ได้ เพราะว่าวันนี้มันจะมีแบบว่าสุกพร้อมทานเลยค่ะใช่เดี๋ยวข้างในมีอีกนะคะเดี๋ยวให้เด็กเอาออกมาให้ดู อยากกินส่งมากินให้กิน
เหนียวทุเรียน
ได้ไหมคะ
ว่าพี่กินแบบนี้
คุณเจนคุณเจนสั่ง
มาแบบนี้เลย
บอ
ซื้อได้นะ
บอข้าวเหนียวทุเรียนมันแบบนี้แบบข้าวเข่าอ่ะ
เอาไปให้แม่ค้าห่อก่อน
มันหวาน ไอ้กระพอง